สวัสดีนะคะท่านผู้ชม กลับมาพบกับสุอีกเช่นเคยเนาะค่ะ วันนี้ก็จะมาชวนเพื่อนๆกินข้าวเหมือนเดิมเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้สุมี ผัดหัวสวีทใส่ไข่เด้อค่ะเพื่อนๆ เหมือนมะละกอมากเลยอ่ะ บ่เคยลองจักเทื่อ สุเลยเอามาลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เวิร์กมาก เดี๋ยวสุจะลองเอาหัวสวีทมาเฮ็ดแกงส้ม ลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะว่ามันจะเวิร์กบ่ แต่ว่าผัดใส่ไข่นี่เหมือนมากเลย อร่อยค่ะเพื่อนๆ ลองเบิ่งเด้อค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเด้อค่ะ อันนี้คือซุปบักมี่หรือว่าซุปขนุนค่ะเพื่อนๆ พอดีมี ขนุนกระป๋องเนาะค่ะเนาะ สุก็เลยเอามาเฮ็ดซุปได้ขนาดนี้ล่ะค่ะเพื่อนๆ แล้วก็มีแตงเด้อค่ะ แล้วก็ผักต่างๆนี่ล่ะค่ะเพื่อนๆ มาเด้อค่ะ มากินด้วยกัน มื้อนี้กินกับข้าวสวยเด้อค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวชิมอันนี้เบิ่งก่อน อร่อยค่ะเพื่อน อร่อยเหมือนไอ้ข้าวผัดไอ้ มะละกอใส่ไข่เลยอ่ะ เหมือนกันเป๊ะเลยอ่ะ ซื้อหัวสวีทมาลูกหนึ่งเนาะค่ะเนาะ มันก็หลายแฮง เอามาตำส้มนี่ก็ กินบ่เบิดก็เลย เอามาผัด ขูดๆ เอามาผัดใส่ไข่เบิ่ง แต่ว่าเวิร์กมากเลย <laughs> ถูกใจหลาย ซุปบักมี่ สุก็ใส่ถ้วยซะหน่อยเลย จะใส่ถ้วยใหญ่ก็ย้านเพื่อนๆแนมบ่เห็นนี่ล่ะค่ะเพื่อนๆ เลย มาค่ะเพื่อน ซุปขนุนหรือซุปบักมี่บ้านเฮานี่ล่ะค่ะ เสียดายเนาะค่ะเพื่อนๆ สุบ่ได้แช่ข้าวเหนียว มันนึกบ่ทัน บ่รู้ว่าแต่ละมื้อจะกินอิหยังค่ะเพื่อน ยามมื้อแลงมาก็จั่งมานึกเอาว่าจะกินอิหยัง มีอิหยังในตู้ มีอิหยัง <laughs> ก็จั่งได้มาเฮ็ดเอาค่ะเพื่อน บ่ได้คิดไว้ก่อนว่าจะเฮ็ดแนวกินเนาะค่ะเนาะ บ่ได้กินโดนละซุปบักมี่ ถ้ากินกับไอ้ข้าวเหนียวเนาะค่ะเนาะ สุว่ามันจะอร่อยมากๆ เลย ข้าวสวยก็อร่อย มื้อนี้นอนตื่นสายมากเลยค่ะเพื่อนเอ้ย ร่างกายเหมือนเพลีย กลับไปเฮ็ดงานน่ะ แล้วบัดทีนี้ มื้อนี้วันหยุดก็เลย ตื่นเกือบ 11 โมงเช้าแหมเพื่อน ตื่น 11 โมงเช้า แฟนขึ้นไปตามเลย ลาวบ่เคยเห็นว่าสุนอนตื่นสายขนาดนี้ไง ธรรมดา 6-7 โมงเช้าสุสิตื่นแล้ว สุกินยานอนหลับ <laughs> มันชอบตื่นตอนตี 3 ตี 4 จั่งซี้ ยามสุไปเฮ็ดงานจั่งซี้ สุรู้สึกว่าสุเมื่อย สุก็เลยกินยานอนหลับให้มันนอนได้เต็มที่เนาะค่ะ นอนยาวเลยอะ อร่อย อร่อยซุปบักมี่ ผมสุสระมื้อเช้าสุบ่ได้ไดร์ สุก็ปล่อยแบบนี้เลย สางๆๆแล้วก็ม้วนขึ้นเลย ธรรมดาสุบ่เคยได้ว่าจะบ่ไดร์ผมสุไดร์ผมทุกมื้อ ทุกครั้งที่สระอะค่ะ แต่มื้อนี้รู้สึกว่าแบบบ่อยากไดร์ <laughs> เมื่อยไง ตื่นแต่เช้าติดต่อกันมาหลายมื้อร่างกายมันเลยนอนบ่อิ่มค่ะเพื่อน ตื่น6 โมงเช้า4 มื้อติดต่อกันอยู่4 มื้อ อากาศอยู่อังกฤษตอนนี้แบบกำลังเริ่มดีเด้อค่ะเพื่อนเริ่มมีแดดเริ่มแบบมีบรรยากาศแบบดีขึ้นค่ะแต่ว่าก็ยังหนาวอยู่เนาะค่ะเนาะก็ยังหนาวหนาวอยู่ สุว่าสุจะเอาผักออกไปปลูกสุก็ยังบ่กล้าเอาออกไปเลยอะย้านมัน อากาศมันยังหนาวอยู่ย้านมันน็อก <laughs> เพื่อนเอ้ยอร่อยทั้งสองอย่างเลยอะ ซุปบักหมี่ก็แซ่บ ผัดไข่ใส่หัวสวีทเนาะค่ะเนาะ อร่อยเหมือนชอบอะสุชอบอะ นานๆกินทีก็อร่อยนะคะเพื่อน อยู่ต่างแดนก็ได้กินแต่บักหมี่กระป๋องนี่แหละค่ะเพื่อนเอ้ย บักมี่สดก็มีอยู่ ร้านอินเดียมีขายอยู่ค่ะเพื่อน แต่มันลูกใหญ่ไง ซื้อมาก็ย้านกินบ่เบิด ก็เลยซื้อแบบกระป๋องดีกว่าเนาะ กินง่าย กินคาบเดียวกับ เฮ็ดคาบเดียวก็ได้บักหลายนี่ค่ะเพื่อน คาบเดียวสุก็กินบ่เบิดเด้ กินต่อได้อีกมื้ออื่นเนี่ย คั่วพริก คั่วหอม กระเทียมเนี่ย สุคั่วในหม้ออบลมร้อนแป๊บเดียวค่ะเพื่อน พ่อปู่แม่ย่าสุเด้อค่ะเพื่อน ลาวเห็นสุใช้ไอ้หม้ออบลมร้อน ลาวก็ถามว่าใช้ดีบ่ จั่งซั้นจั่งซี้ ลาวอยากได้แหม ลาวก็ถามทุกมื้อ เฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้แบบนี้จั่งซั้นจั่งซี้ ก็เลยเว้าให้เพิ่นฟัง อยากได้ เพิ่นอยากได้ เพิ่นว่าเพิ่นสิสั่งมาเอาขนาดใดดีจั่งซี้นะ เพิ่นว่าจั่งซั้น คุยนำเพิ่นได้ประมาณ 2 มื้อเนาะค่ะเนาะ แฟนสุลาวสั่งเลยค่ะ สั่งไอ้เหมือนกับของสุนี่แหละค่ะ ส่งไปให้อยู่สกอตแลนด์ เซอร์ไพรส์เพิ่นมาก เพิ่นได้รับของ เพิ่นดีใจ เพิ่นเฮ็ดกับข้าวมื้อแรก เพิ่นเอาไก่เข้าไปอบ เพิ่นส่งรูปมาให้เบิ่ง น่ากินของเพิ่นอยู่เด้ล่ะ <laughs> ผู้เฒ่าเนาะค่ะเนาะ บ่อยากให้ลาวสั่งเองไง แฟนสุก็เลยสั่งส่งไปให้ ส่งไปบ่ได้บอกเด้ เซอร์ไพรส์เพิ่น แป๊บเดียวก็ถึง 2 มื้อหนึ่ง คนเฒ่าเนาะ ลูกเต้าซื้ออิหยังให้ก็ดีใจ ดีใจ มันบ่ต้องเป็นสิ่งของแพงๆ ใหญ่ๆ ค่ะ นิดๆ หน่อยๆ ก็เป็นกำลังใจ ลาวก็ดีใจพอแฮง อร่อย ข้าวจะเบิดถ้วยละค่ะเพื่อน เดี๋ยวกินคำนี้ก็จะลาเพื่อนๆ แล้วเด้อค่ะเนาะ ข้าวเบิดถ้วยเด้อค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวสุจะลาเพื่อนๆ ไปเพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้สุบ้างเด้อค่ะ เดี๋ยวกลับมาพบกับสุใหม่ในวิดีโอหน้า สำหรับวิดีโอนี้สวัสดีค่ะ